ใครก็ตามที่บอกว่าอิบลิสนั้นนะฮะตกนรกเนื่องจากว่ามารยาทไม่ดีไม่เกี่ยวอากีดะห์เนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นไม่มีความรู้เรื่องของวิชาเตาฮีดครับก็เลยเข้าใจผิดว่าอิบลิสตกศาสนาเพราะเรื่องมารยาทไม่ใช่พี่น้องเตาฮีดแบ่งเป็นกี่ประเภทคือพี่น้องจะแบ่งเป็นกี่ประเภทก็แล้วแต่แต่มันก็หนีไม่พ้น3อย่างเนี่ยแหละอันแรกเตาฮีดรูบูบียะห์ อันที่2เตาฮีดอูลูฮียะห์อันที่3เตาฮีดอัสมาซิฟาต คืออะไรเตาฮีดรูบูบียะห์ก็คือว่าการยอมรับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้าง อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเป็นผู้ให้ สิ่งดีมาประสบกับเราเป็นผู้ทดสอบเรามีสิ่งไม่ดีเป็นคนกำหนดกระดอกระดัดเตาฮีดประเภทนี้บรรดามุชริกีนก็ยอมรับในกุรอานบอกว่าถ้าเจ้าไปถามบรรดามุชริกีนกุเรชว่าใครสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเขาจะบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเตาฮีดรูบูบียะห์ อิบลิสเองนะชัยฏอนยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแต่เตาฮีดที่สำคัญที่อิบลิสตกศาสนาเนี่ยนะครับเพราะอะไรเพราะมันปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาบาวัสตักบารวะกานะมินัลกาฟิรีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในกุรอานว่าอิบลิสเนี่ยมันปฏิเสธคำสั่งและมันตะกับบร และมันเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ปฏิเสธ ตรงนี้เป็นเตาฮีดประเภทไหนพี่น้องนี่คือเตาฮีดนะครับเตาฮีดประเภทอูลูฮียะห์ เตาฮีดอิบาดะห์พี่น้อง การเชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องครับมันเป็นอิบาดะห์หรือเปล่าถามพี่น้องก่อนอัลลอฮฺสั่งให้เราละหมาดเป็นอิบาดะห์นะฮะ อัลลอฮฺสั่งให้เราทำอะไรความดีต่างๆเนี่ยเป็นอิบาดะห์เพราะฉะนั้น เราละหมาดเราเชื่ออัลลอฮ์นี่คืออิบาดะห์แต่ถ้าเราฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สั่งเรามาเนี่ยเป็นอิบาดะห์นะฮะเราทำตามนะ เราวาญิบจะต้องทำตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเป็นอิบาดะห์เราเป็นบ่าวทำตามตรงนี้คือเตาฮีดอูลูฮียะห์หรือเตาฮีดอิบาดะห์เราปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทำตามอันนี้คือปฏิเสธเตาฮีดอิบาดะห์ ปฏิเสธเตาฮีดอูลูฮียะห์ เพราะฉะนั้นการที่อิบลิสปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับมาลาอิกะห์ซึ่งตรงนั้นรวมถึงอิบลิสด้วยว่าจงสุญูดต่ออาดัมฟาซาจะดูมาลาอิกะห์สุญูดทันทีเพราะรู้ว่านี่คืออิบาดะห์ครับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออิบาดะห์คือเตาฮีดอิบาดะห์คือเตาฮีดอูลูฮียะห์ อาบาวัสตักบรออิบลิสไม่ทำตามคำสั่งเนี่ยปฏิเสธเตาฮีดอิบาดะห์พี่น้องปฏิเสธคำสั่งอัลลอฮ์ปฏิเสธเตาฮีดอูลูฮียะห์ตกศาสนาเพราะปฏิเสธเตาฮีดอิบาดะห์ ปฏิเสธในการที่จะเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะกับบรปฏิเสธต่อเตาฮีดอูลูฮียะห์สิ่งนี้แหละทำให้อิบลิสนั้นกลายเป็นกาเฟรครับพี่น้องไม่ได้กลายเป็นกาเฟรเพราะว่ามารยาทไม่ดีมุชริกีนทั้งหลายเนี่ยนะฮะกุเรชที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเผยแพร่ศาสนาเนี่ยเขารู้จักอัลลอฮ์ไม่รู้จักครับเขาเชื่อในเตาฮีดอิจมาลี เขาเชื่อในกุลลี เขาเชื่อในภาพกว้างบางส่วนแล้วเขาเชื่อในเตาฮีดรูบูบียะห์เขาเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างฮะกุเรชอบูญะฮัลอบูละฮับฟิรอูนเหมือนกันหมดฮะกอรูน พวกอาด พวกสมูด พวกกลุ่มชนก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เขาเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าเป็นผู้สร้าง เป็นผู้ให้เป็นเป็นผู้ให้ตายเป็นผู้ให้ริสกีเชื่อในเตาฮีดรูบูบียะห์แต่เขาไม่ยอมรับในเตาฮีดอิบาดะห์ครับพี่น้องครับ เขาไม่ยอมรับในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเขารับไม่ได้นบีมาเผยแพร่มาสอนเขาเนี่ยนบีมาสอน13ปีที่มักกะฮ์เนี่ยเตาฮีดอิบาดะห์ครับเรื่องอูลูฮิยะห์เรื่องว่าพระเจ้าองค์เดียวนะกราบไหว้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอย่าไปอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นอย่าไปกราบไหว้สิ่งอื่นอย่าไปเชื่อพระเจ้าอื่นจอมปลอมทั้งหลายทุกประชาชาติที่ปฏิเสธเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในกุรอานว่าอิสตักบะรอ ตะกับบร อัลลอฮ์กล่าวถึงพวกอาสมุดก็ตะกับบรอัลลอฮ์กล่าวถึงฟิรอูนก็ตะกับบร เย่อหยิ่งตะกับบรจองหองอัลลอฮ์กล่าวถึงอิบลิสก็ตะกับบรใช้คำเดียวกันเลยกลุ่มชนนบีนูฮ์ นะกลุ่มชนในสมัยของลูตนะครับของทุกกลุ่มชน นะสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกุเรชอบูละฮับอบูญะฮัล นะทั้งหลายทั้งปวง เขา ตะกับบรทั้งนั้นเลยอิสติกบาร์ ก็เลยกลายเป็นกาเฟรตกศาสนาเนื่องจากการตะกับบร ต่อเตาฮีดอูลูฮียะห์ครับพี่น้อง ปฏิเสธเตาฮีดอูลูฮียะห์ ไม่ใช่ตะกับบรเย่อหยิ่งในเรื่องของมารยาท เรื่องเตาฮีดทั้งนั้นที่ตกศาสนาเพราะฉะนั้นอิบลีสเอ่ยฟิรอูนเอ่ยนะกลุ่มประชาชาติก่อนหน้านี้หรือแม้กระทั่งมุชริกีนอบูญะฮัลอบูละฮับ ชาวนรก ที่ตะกับบรที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าตะกับบรคือตะกับบรต่อเตาฮีดอูลูฮียะห์ตะกับบรต่อการยอมรับในคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาฮีดต่อการยอมรับในเตาฮีดอิลาฮียะห์หรือว่าอูลูฮียะห์หรือว่าอิบาดะห์ตรงนี้ปฏิเสธเตาฮีดทำให้เขาตกศาสนาครับ